วันนี้เขามีคุณทอมอิศรามาร้องเพลงที่นี่ เขาก็เลยต้องการนักดนตรี backup น้องฟางจากเฟฟางแก้วขึ้นมาแจมร้องเพลงด้วยเพลงหนึ่ง สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลอนดอนฮะ พอดีวันนี้มันจะมีอีเวนต์อยู่ที่ร้านชื่อครัวบายนาทอง ปกติมันเป็นร้านอาหารไทย แต่ว่าวันนี้เขามีคุณทอมอิศรามาร้องเพลงที่นี่ เขาก็เลยต้องการนักดนตรี backup ติดต่อทางพวกผมมาอะไรเงี้ย เขาก็ส่ง list เพลงมาให้ แล้วก็เพลงที่เขาแบบเล่น cover แล้วก็ rearrange เป็นเวอร์ชันของเขาอะไรเงี้ย ก็ต้องมาตามแกะกัน เมื่อกี้เท่าที่ถามกับเจ้าของร้านมาเขาบอกว่าคนน่ะจุประมาณ 150 คนก็แบบกำลังดีไม่แน่นมาก เพราะว่าร้านเขาก็แบบไม่ได้ใหญ่มาก ก็นี่เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะบ่าย 2ก็ผมก็รอเพื่อนๆมาเซตของ sound check กัน แล้วเดี๋ยวคุณทอมเนี่ยเขาจะมาถึงตอน 4 โมงก็ค่อยเริ่มซ้อมกัน ตอนนี้ก็รอเขาเอาข้าวมาเสิร์ฟให้กินรอเวลาก่อน ถึงแล้วฮะ ร้านนาทอง
เธอไม่โกหกเธอลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง ให้คนคิดจะไป
นี่ก็เพิ่งซ้อมเพิ่ง sound check เสร็จครับ พี่ทอมเขาก็มาตรงเวลาแล้วก็เคลียร์เพลงกันคุยเพลงคุยคิวอะไรกันเงี้ยฮะ แล้วทีเนี้ยตอนนี้ก็พอเสร็จแล้วก็มีรอเวลาเล่น ซึ่งผมอะก่อนหน้านี้ผมก็งานเยอะมากมันเป็นช่วงที่ต้องแบบทยอยส่งงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีเวลามาแบบเตรียมเพลงเท่าไหร่ก็เลยใช้เวลาเมื่อคืนเนี่ยที่แบบซ้อมเพลงทั้งหมดก็จะเลยนอนมาน้อยมากเพราะเมื่อเช้าก็ออกรถออกก็แบบ 9:30 9:40เลยนะก็เช้ามากครับก็เลยนอนมาน้อยมาก เดี๋ยวพอดีเพื่อนขับรถมาก็เลยขอยืมรถเพื่อนมานอนรอเวลาเล่นหน่อย ก็เดี๋ยวอีกทีนึงก็คงวาร์ปไปตอนเล่นเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู เล่นทั้งหมด 2 เบรก เบรกแรกเนี่ยจะเป็นพวกผมเล่นกันกับนักร้องของที่วง แล้วก็เบรกหลังก็จะเป็นพี่ทอมขึ้นมาเล่น ไม่แน่ใจว่าจบกี่โมง แต่ว่าโชว์เริ่มจริงๆประมาณ ทุ่มครึ่ง ประตูเปิด ทุ่มนึง ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับผม
เธอตอบอย่างไม่ลังเลใจแต่คืนนี้ไปบ่อยเกินตีสี่ 1 ทุ่มต้องรีบแต่งตัว
ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่เราเป็นสักที ให้เราได้เดินต่อด้วยกันและฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอต้องบอกฉันนี้ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะเพียงมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวย อยากรู้ดีว่าความคิดถึงของเธอ เธอจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรัก ที่รู้สึกทางเราอยู่ด้วยกัน
ตัดข้ามมาอีกวันเลยครับผม เมื่อคืนทุลักทุเลไปหน่อย ตอนเล่นก็แบบอยู่ดีๆพอขึ้นไปปุ๊บมอนิเตอร์ผมก็ดับในหูคือผมไม่ได้ยินอะไรเลยในช่วงเบรกแรกกีตาร์ก็เสียงงงๆน่าจะมีปัญหากับระบบเสียงระบบไฟที่นี่อะไรเงี้ยฮะแต่ก็ผ่านไปได้พอเบรก2พี่ทอมเขาขึ้นก็ สนุกคนดู happy มากคนดูร้องตามทุกเพลงแล้วก็มาออกันหน้าเวทีเขา entertain เก่งมากก็เลยทำให้พวกผมทำงานง่ายขึ้นทั้งๆที่แบบไม่ได้ซ้อมไม่ได้เตรียมตัวกันมาเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยระหว่างเล่นก็มีไฟดับครับ <chuckles> คือเหมือนกับว่าปลั๊กไฟที่เขาใช้ คืออย่างที่ผมบอกอะคือร้านเขาเพิ่งจัดงานเป็นครั้งแรกแล้วเขาจริงๆเขาทำได้ดีมากนะแต่ว่าปลั๊กสามตาอะไรที่เขาใช้อะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วเหมือนอยู่ดีๆมันช็อตมันไฟไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยครึ่งหนึ่งของเครื่องดนตรีบนโชว์ดับไปก็เลยต้องเบรกกันพักหนึ่งแล้วเพื่อกลับมาเล่นใหม่พอกลับมาเล่นใหม่มันก็ flow เหมือนเดิมเพราะว่าแบบคนดูเขาก็พร้อมที่จะสนุกต่ออะ แล้วก็ทุกอย่างมันก็ support กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปกันต่อได้จนจบ พอจบก็มี ปาร์ตีนิดหน่อยก็สนุกครับมี น้องฟางจาก เฟฟางแก้วก็มาขึ้นมาแจมร้องเพลงด้วยเพลงหนึ่งทุกคนก็ enjoy happy พวกผมก็มีความสุขไปด้วยเพราะว่าแบบเราทำงานของเราแล้วก็มันก็ออกมาในระดับที่น่าพอใจ ก็สนุกครับแล้วก็ <chuckles> พอดีตอนกลางคืนเข้าโรงแรมมีปัญหานิดหน่อยก็เลยไม่ได้มาแบบ อัดคลิปจบอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ทุลักทุเลครับหาข้าวกินแล้วก็แต่ต้องแบกของแบกกระเป๋าอะไรไปด้วยก็เลย ยากๆหน่อยแล้วนี่ผม อยู่ลอนดอนอีกคืนแล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับลีดส์เรียบร้อย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยว รอบหน้ามีอะไรสนุกๆเดี๋ยวผมพาไปดูพาไปเที่ยวต่อครับผมวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ